เห็นดีบ่บ่เคยเล่าเราบ่เคยเว้าเรามีแต่เว้าลงนั่นว่า
เรามีแต่ว่าให้ YouTube มา
ก็แต่อันนั้นนี่อ่าเรายังบ่ได้โทรมาลมบ่
บ่
แต่เกิดเรื่องมันยังบ่ได้โทรบ่
โทรมาก็ปิดทิ่ม
เออ
อยากล้มวันกันดีๆกันแล้วบ่ล้ม
มีแต่เราว่าออก YouTube ว่านะเอาได้ๆนาก็บ่ทันได้ขายเลิกบ่ทันได้อันนั้นก็เว้าไปก่อนเบิดแหละ
แม่น เด้ออันน้าน่ะข้อยสิเว้า ขายวังหันนั่นตุชิตเราก็เอาลงคลิป ขายอยู่พุ่นนั่นซื้อ ขายน้าน่ะแสนห้ามาซื้ออยู่พี่แสนสี่ให้เหลือหันน่ะมันไปใช้ตัวตัวหมื่นน่ะแม่นบ่
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็มาเบิ่งมาชมเนาะทาง RR ของน้องแดงพี่น้องเนาะเพิ่นอยากให้อธิบายในเรื่องอ่ามีคลิปออกไปนั่นแหละพี่น้องเนาะเบิ่งชมนำกันเลยพี่น้อง
เห็นดีบ่บ่เคยเล่าเราบ่เคยเว้าเรามีแต่เว้าลงนั่นว่า
เรามีแต่ว่าให้ YouTube มา
ก็แต่อันนั้นนี่อ่าเรายังบ่ได้โทรมาลมบ่
บ่
แต่เกิดเรื่องมันยังบ่ได้โทรบ่
โทรมาก็ปิดทิ่ม
เออ
อยากล้มวันกันดีๆกันแล้วบ่ล้ม
มีแต่เราว่าออก YouTube ว่าน้องแดงถูกบังคับแล้ว อยู่บ่ได้แล้ว
แม่น
ทุกข์เป็นทุกข์แล้วเราอะ
แม่นๆ
ถูกบังคับถูกกินหัว
ถูกบังคับ ถูกกินหัว
เบิ่นเราเว้าว่า เงินค้ำก็เอาไปหลอกไปเอาไปก็บ่มีความสุขดอกเราว่า
ถ้าขายให้ขายนาก็
ให้เขาชนะซะอีหยังหั้นนะประมาณนี้น่ะ
ย่านชุมข้อยนี่เอาว่าเงินของขายให้ขายนา มันเอาไปโลดมันบ่มีความเจริญดอกทัวเพิ่น
อืม
ว่าลงคลิปนะเอาได้ๆนาก็บ่ทันได้ขายเลิกบ่ทันได้อันนั้นก็เว้าไปก่อนเบิดแหละ
แม่น เด้ออันน้าน่ะข้อยสิเว้า ขายวังหันนั่นตุชิตเราก็เอาลงคลิป ขายอยู่พุ่นนั่นซื้อ ขายน้าน่ะแสนห้ามาซื้ออยู่พี่แสนสี่ให้เหลือหันน่ะมันไปใช้ตัวตัวหมื่นน่ะแม่นบ่ข้อยเอาให้พ่อบ้าน
ค่าเฮ็ดค่าเซ็นเนาะมันต้องมีอยู่แล้ว
แม่นเซ็นอยู่พุ่นนั่นสามพันสามพันห้า
ต้องมันต้องมีอยู่แล้ว
มาเซ็นอยู่พี่นั่นคนละสองพันกับผู้ซื้อ
การซื้อขายดิน เออ
แต่เหลือหันแหละ เอาให้เป็น
ไอ้น้องมันหั่นน่ะเด้
ป้าบุญนั่นพันหนึ่งก็เอาให้ทุ่มเขาอันบ่าวร้อยนั่นก็พันหนึ่งเอ้ยน้องให้เขาปันกันน่ะ
อืมป้าบุญเราก็บ่ได้ว่าแนวใดเดะเราถามเราเมื่อวาน
แม่นหักหักเว้าให้พังว่าบ่เข้าใจว่า FC ว่าว่าข้อยหนีอันปากเสือพ่อแค่แล้วเงินค้ำน่ะว่ากินขายให้ขายนาเบิดเกลี้ยง
ว่าเมื่อวานนี้ไปพ้อเพิ่นอยู่บ้านนั้น
ขายมามาซื้ออยู่นี่ฮะเด็กชูเจ้าไปถ่ายบางโลดฮะเด็ก
ก็นะ
เออ
แล้วบ่ได้สอบบ่ได้ยาก
อย่า
เออ
ยากนำพัวน้องแดงกับนำ FC ว่าว่าข้อยนี่เป็นคนร้ายข้อยก็อ่านคือกันคอมเมนต์น่ะ
ผัวผัวเราว่าเต็งแล้วว่าข้อยได้ลักเอาเงินเราคำเราแล้วข้อยลักเอาตอนใดเราบ่เคยให้เงินจุมข้อย
ว่าลักเอาเงินว่าเป็นคนร้าย ก็ยอมเป็นคนร้ายข้อยน่ะ
ตอนนั้นเราอั่นแบบว่าเราอันนั่นนี่มาแต่งมาแปลงนี่แบบว่าเฮ็ดแบบถูกต้องคักแน่อยู่บ่เราเฮ็ดถูกคักแน่อยู่บ่
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ร้าย เฮ็ดก็กินดองเท่าแต่กินดองถูกต้องอะไรหักไผบ่ได้เซ็นเอื้อน้องเราก็บ่ได้รับ
และใบสมรสและ
ลาคนบ่มีสัญชาติ
บ่ได้มี
ลายโป้ผัวเมียมีบ่
บ่มี
บ่
แสดงว่าหย่ากันนี่บ่ได้ผิดกฎหมายนี่เนาะ
บ่ได้ผิด
ซ้ำผู้บ่าวผู้สาวชาวอยู่นำกันซื่อๆเนาะ
แต่ง
ของไอ้น้องเราบ่ได้หับเซ็น
แม่นเฮ็ด
โอ
เอื้อน้เราบ่ได้รับ
อ๋อ
แสดงว่าน้องแดงมีสิทธิ์เอาผัวได้นี่บ่ผิดกฎหมายแต่เอาผู้ใหม่ก็
อ่า ก็ ก็เด้อก็เขาพ่อบ้านนี่สิบ่เฮ็ดนะเฮ็ดบ่เขาถามแล้วจะเฮ็ดบ่ทางนั้นว่าบ่เฮ็ดบ่ข้อยบ่ได้เซ็นรับได้ลาวอ่ะพี่น้องมานำกันน่ะ
บ่เฮ็ดบ่รับ เขาบ่รับ
อ่
อ๋อ
เราว่า
า
คนที่มานำลาว
เออ
แม่น
คน
เราว่าคนคนบ่มีสัญชาติเราอะคันว่าพี่น้องก็เดี๋ยวหาก็โผล่มานี่เราอะแต่เก่าก็บ่เคยเห็น
คนบ่มีสัญชาติ ลาวหันสัญชาติอเมริกาแหละบ่มีผู้ห้ามฮ้องเอาแหละเฮ็ดบ่ได้
อืม
แสดงว่า
บ่ได้แล้วก็
ผู้บ่าวนางแดงบ่แม่นผัวซะ
แล้วก็ไปแจ้งเขตก็แจ้งว่ามาขอพักเซา
อืม แจ้งเขตน่ะไปแจ้งพาเราไป
แจ้งก็แจ้งปักเป้า
เห็นบ่เราว่าว่าข้อยพาเราไปเมืองบ่แม่นไปเมือง
แล้วก็ ไปเขต
ไปเขตแล้วไปเสนอเขาว่า
ไปแจ้งว่ามาอยู่มาเช่าหั่น
ผู้นี้น่ะได้
อ๋
นะ
มาพักเช้าในเฮือน
แล้วก็เอาเงินให้เพิ่
อ
คอย
นกินน้ำกินไหนเล็กน้อยเขาบ่ได้เซ็นหยัง
จ้างครับลางเทื่อคนไปพักเฮือนตู้เวียงตู้เวียงก็ไปแจ้งแหละสิอยู่จักมื้อจักมื้อแม่นบ่
แม่นแม่น
ไปแจ้งบ้านแล้วก็ไปแจ้ง
แม่น
แจ้งบ้านแจ้งเขต
เขต ก่อน
แจ้งหั้นแหละ
อ่า
คันแม่นว่าตามบ้านเฮาคือ Bao Wiang มานอนนำคือเจ้ามานอนนำนี่น่ะข้อยก็แจ้งแต่บ้านแล้วก็แล้ว อันนี้เจ้าบัดคนต่างเขตต่างถิ่นเลยไปแจ้งเขต
เพราะว่ามามาเหิงเนาะ
แจ้งบ้าน แม่นบ้านก็ลงพาไปแจ้งเขต
อาทิตย์หนึ่งบ่เราเว้าอยู่นี่ว่าอาทิตย์หนึ่ง
โอ้เป็นเดือนพู้น
โอ้ยจนสิฮอดเดือนนี่แหละ
เออ
เดือน
ไม่แต่เฮาเอ่อเกือบเฮาดำนาก็จนเกือบถึงแล้ว
แม่นมาแต่บ่ทันดำนาจนดำนาเนาะ
มา เออ
เอ๊ะมันมันบ่ตรงกันแบบนี้เนาะคือเราคือเราเว้าในคลิปแบบว่าอาทิตย์เดียวเนาะ
อืม
โอ้ยบ่ได้ทิศเดียวแล้ว
เออคือในอาทิตย์เดียวอะ
ทิศเดียวนี่ได้แต่ทุกข์กับแต่มาอยู่นั่นนี่ก็จนเป็นทิศ
อือ
เพื่อจะได้มือนั่น
จ้ะ
น้องตุ๊กแต่ตอนนั้นนะ
เออเป็นทิศบ่ได้มาอยู่ในเฮือนคนน่ะ
แม่น
อืม
หลังจากแต่งงานแล้วแต่ประเทศ
แต่งงานแล้วก็มาอยู่เด็กน้อยมาอยู่ในนี้
พอแต่งงานแล้วแล้วเขาก็บ่ได้เมื่อเนาะ
เขาก็บ่ได้มือแล้วได้
โอ้
แล้วอะ
เป็นหยังจังฮู้น้องแดงเอาผัวฮู้นะน้องตุ๊กเด้อเนาะ
แม่น
แม่น
ค่อยๆฮู้นะ
แต่แต่แรกก็บ่ฮู้ซ้ำ
อ่าฉันบ่ฮู้เลย
เขาผิดกันเลย
ฮู้นำน้องตุ๊กเอ่อเรื่องน้องเตสิปะผัวนี่แหละ
อ่า
ของก็ที่บ่ฮู้ก็ของเราบ่ได้ให้ถ่ายเราโทรไปฮอดให้
บ่ให้ถ่าย
คือจะอันว่าบอสพุ่น
ตตอนนั้นเนาะ
เออ
บ่ให้ถ่ายแล้วเรามาบ่ถูกต้องแล้วพันเราเถียงว่าเรามาถูกต้องเราว่าแต่งดองเงินคำก็ว่าคักแน่
เราให้ฮอดชูเจ้าพุ่น เราหากบ่ได้ถ่ายตอนหักเว้าลงซื่อๆ
อ่า
ก็แม่นเจ้ามีในโทรศัพท์หากเจ้าบ่ได้เซ็น
เว้าเว้าเอ่อเว้าง่ายๆว่าซุมเฮาน่ะฮู้นำอันนั้นแล้วก็เว้าเรื่องในคลิป
เออเว้าในคลิป
อ่า
แต่เราบ่ให้เว้าบัด
ในคลิปว่าน้องแดงกับผัว
แม่น
เอาไผเนาะถ้าถามใจอีครับตอนนะ
เออ
เราบ่
ทางตึกว่าเอากับสุริญญานี่แหล้ว
เออ
เออจังได้ฮู้จังเรื่องมันจังฮู้ทั่วโลกเลยนะ
แม่น
ฮู้นำคนของลาวหันคนของลาวแล้วน้องตุ๊กเนาะ
แม่น
แม่น
เราเอามาอยู่นำเด้
เราเอามาเป็นลูกหักแล้วเราเว้า
อืม
มันอยู่ก็เป็นเดือนพุ่นอย่างเนาะเป็นเป็นทิศอย่างน้อยจะเป็นจังได๋มื้อ
มานอนมันก็อยู่เฮิงเติบ
โอ้โดยโดย
ค่อยไปมือช่องอยู่เซโนเด้เมื่อกับน้องค่อยเนี่ย
เมื่อไปส่งก็น้องใครได้พามาส่ง
อ่าคือว่าสรุปแล้วก็เรื่องอัน
ส่งฮอดเซโน ส่งฮอดหันจักเขาสิไปฮอดเฮือนเจ้า
คนโทรหานี่นั่นใดก็ให้
เออ
กระจ่างแจ้งเจ้าจังสิพอใจเนาะ
แม่น
ให้จัก
คันว่ามันเบอร์ก็บ่ได้คลิปก็บ่เอาลงแล้วเราเว้าไปซื่อแล้วก็อยากให้จบกันซะบ่ให้อยากเอาลงอีกต่อไป
โอ้ให้แบบว่าบ่ให้ยืด
เออให้จบกันเท่านี้
บ่ให้เราบ่ให้เราเว้าอีกนะ
ยาวต่อความเท็จเนาะ
แม่นบ่ให้เว้าอีก
เรื่องข่อย
อืม
ให้จบกันซะอย่าต่อความยาวชาวความยืด
แต่เราจะมาถ่ายน้องแดงกันละมาโลด
มาก็อยากถ่ายก็มาถ่ายหัก
อืม
อย่าเอาลงไปแนวมันสิเสียหายถูกไผก็บ่ดี
แม่น
ลูกหลานทุกข้อยมาอยู่นำข้อยก็ฮักก็แพงข้อยบ่เคยข่มขู่ไผ
เราก็มาอยู่พี่ก็สองปีแล้วเนาะ
แม่น
มัน
สองปีปลายเลย
ทุกข้อยอยู่แต่ทุกข้อยก็บ่ค่อยมี
มัน
เออ
ปัญหาหยังใด
มันบ่แม่นความจริงมันเสีย
ทาง
อยากไปไสก็ไป
หายผู้นี้เนาะผู้มันถูกอันหมู่เว้านี้
แม่น โยว่าว่าบังคับข่มเหงไปไสก็บ่ได้ไป เงินก็บ่มีแต่เพิ่นจับเพิ่นว่า
นะโดยโดยสักข้อยก็
มีแต่ว่าข้อยกิน
เรื่องนี้ก็สิประมาณนี้ละข้อยก็เจ้าก็ยังบ่ฮู้ความจริงเนาะ
แม่น
โดยโดยต้อง
บ่ฮู้ความจริง
รอเบิ่งช่วงบ่ายๆเนาะครับจบคลิปแล้ว Bao Wiang เลย
โดย
เนาะพี่น้องก็คือแบบที่
คือเว้าหั้นแหละมันบางเทื่อบางทีก็อาจจะเป็นคนทางอื่นอ่าแต่ว่าถ้าพังเบิ่งมันมี
แม่น เขาเขาหลอกไปก็มีเนาะ
แม่นมันสิมีบ่แบบอ่าคลิปเสียงคือเราเว้าบางเทื่อบางทีแบบคล้ายๆแบบ คือเราเว้าว่าผู้โทรหาเราอ่า
หรือแล้วว่าปั่นกระแสเองแล้วก็บ่จัก
แม่นผู้โทรหาเราก็มีในเรื่องของอาญาเนาะมันก็มีมันมีหลายแบบหั้นนะแต่บางบางสิ่งบางอย่างบัดลางเทื่อมันย้านมันบ่แม่นความจริงเราก็บ่ได้เอาลง
แม่น
อ่าคือทางลาวนั่นก็
คันอยากเอาลงก็ต้องถามก่อนเนาะ
แม่นๆถามเลา
มันเป็นแนวนั้นแนวนี้
แนวใด
โทรมาถามทางนี้ก็ได้โทร
คือเว้าหั้นแหละอย่างคือน้องแดงนี่ก็ถ้าว่ามีผู้เบิ่งผู้แยงอะดีนี่ก็คือว่าดีแต่เราเฮ็ดหยังบ่เป็นอะดีอ่า
คันว่าข้องใจ แม่น
ตำหม้อหอกหม้อหุงก็ยังบ่เป็น
มาเห็นแล้วก็เป็นห่วงทุกคนก็บ่บ่กล้าดอกว่าสิให้ไปหันมานี่ผู้เดียวคือเขาเว้าน่ะเมื่อ เมื่อบ้านก็บ่ปล่อยจั่งซี้บ่กล้าปล่อย
ในบ้านก็เมื่อบ่ถึกชำนา
โอ้ยเป็นห่วงนี่แหล้ว
สิย่างเมื่อนะ
เนาะบ่บ่ได้ดอก
แต่ว่าสิไปซื้อไปนะไปตลาดตะลีลงไปนี่ตุค่อยปล่อยอยู่
บ่ได้
ไปนำลูกนำหลานไปนำคนนั่น
อันก็ไปตลาดนัดก็มีแต่หลานคอยไปกับหลานคอย
เฮือนใกล้นี่แหล้ว ไปนำน้องนำนุ่งไป
ขับรถก็บ่เป็นจะปล่อยไปว่าใด
ตอนแรกๆก็ตอนสิเอามาทำอิฐทำบ่ดีก็คือว่าลมกันคักแล้วกับเราเนาะกับทางผัวน้องแดงนี่เนาะ
แม่น
ต้มกันคักแล้ว
เออ
คักแล้วก็
ลมกันคักละเอียดว่าว่าละเอียดเติบหนึงแหนะ
แม่น
เรื่องจะเอาอันน้องแดงมาพี่
เอ้า ตุข้อยบ่ได้รู้จักได้ว่าน้องแดงนั่นให้เขาให้เอามาอยู่พี่น่ะก็อยากให้หลานอยู่ว่าเขาสิมาช่วยเด้โทรหาว่ามาเอาหลานเจ้ามาอยู่แหน่ไปอยู่ไสเพิ่นก็บ่ปะบ่ทิ่ม
อืมๆ
แม่นหยังเพิ่นก็สินำไปเฮ็ดให้อยู่พู้นเรือนชานน่ะ
เราตัวชิดนี่แหล้วว่าเว้ย
แม่นเรือนชานเพิ่นสิเฮ็ดให้ห้องน้ำห้องในแม่นหยังก็ได้เพิ่นบ่ปะบ่ทิ่มดอก
ข้อยว่าคันเจ้าบ่เฮ็ดก็ ข้อยสิเฮ็ดเรือนน้อยให้อยู่อันนี้ข้อยก็เฮ็ด
แม่นบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังก็เรื่องนี้ก็
อืม
บ่ได้ว่าอันสิอยากคุ้มให้ไหมเออมาเฮ็ดอันนั้นนี่ก็บ่ได้เคยขอเรียกร้องหยังน่ะทุกข้อยบ่เคยว่ามา
เอามาแล้วก็แล้วนะข้อยว่า
แม่น
บ่เฮ็ดแล้วก็บ่เป็นหยังหากบ่แม่นว่าข้อยนี่ไปเอานางหลานมาแบบเป็นคนร้ายจากหวังเอาสมบอกสมบัติหวังเอาให้เอานาบ่บ่บ่ได้แม่นใดมีเขาให้เขาให้ไปเอามาอยู่ไดข้อยจั่งไปเอา
อืม
บ่แม่นว่าสิไปมาว่าโอ้ยเห็นหลานมีไร่มีนา
คล้ายๆว่าเด้อยกตัวอย่างอยู่นำบ่าวลอยก็ว่าบ่าวลอยบ่ดี
อืมบ่ดี
ลาวนั่นเว้า
แม่นๆ
บัดมาอยู่นำชุมข้อยก็ว่าชุมข้อยบ่ดีเอาไปมานี่ผู้นี้สิบ่มีฮอดบ่อนอยู่ว่าเพิ่นว่า
ไผก็บ่อยากกล้าเบิ่งกล้าเลี้ยงแหล้วเนาะเว้าว่าซั่น
ก็บ่กล้าเบิ่งเลย
แต่สิส่งกลับเมื่อนี่สิบ่มีผู้อยากเบิ่งอีกเด้อนี่
บ่มีผู้รับอีกแล
บ่มีผู้รับอีกแล้ว
เออบ่มีผู้รับ
บ่มีผู้รับได้คันเว้าว่าซี่
บัดนี้สมมุติว่าให้อยู่ผู้เดียวนี่บ่รอด
บ่รอด
บ่รอดแล
บ่รอดหรอกอยู่ผู้เดียว
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นนึ่งข้าวก็บ่สุก
เดี๋ยวเข้าไปชี้ก็ยังบ่ได้นะ
สิไปเฮ็ดเอาใดสิไปอยู่ไปกินว่าใด
มันต้องมีให้ให้ให้คิดเบิ่งนำตัวนี้เพราะว่ามันต้องมีผู้ดูแลเนาะ
แม่น
แม่น
คือว่าผู้เป็นผัวก็เว้าง่ายๆว่าเรานั่นมาอยู่พี่แบบถาวรนี่บ่ได้แล้วบ่
บ่ได้ดอก
อ่าคือเราน่ะ
อยู่บ่ได้ เราคนบ่มีสัญชาติเอ้อน้องเราเว้านั่น
เอ
เขาจน่บ่รับ
อ
ชาติใดก็ยังบ่รู้
เขาอยากได้เป็นเท่าไรก็เอ้ยน้องเราลงไปเกียร์เขาอยากได้หมื่นกว่าเหรียญพุ่น
ถ้ามาอยู่พี่ก็ดีนะ
เออไปเขาจังสิหับเข้าสมโนครัว
เออเจ้า เจ้าต้องซื้อชาติแล้วก็รับเข้าเขาแล้วก็จั่งสิมาเฮ็ดใบทะเบียนสมรสอีก
เขาสิหับเข้าสมโนครัวบ้านบ้านบ้านเอ้ยน้องแล้วนั่นเด้พ่อบ้านเขาอยากได้นะ
อืม
มันบ่ได้ง่ายใดเจ้ามาอยู่
หมื่นกว่าเหรียญพุ่น
อ๋อ
ก็ได้
มันได้ชำนั้นแหละเขาเฮ็ดให้
อืม
คล้ายๆว่าชื่อชั้นชาตินะ
แล้วก็กินไปซื่อๆเป็นผัวเป็นเมียปากเป่าหั้นแหละบ่ได้มีใบหยัง
อืม แบบต้านบ่มีเลย
บ่
บ่มี
เออ
บ่ได้มี
เออเขียนเขียนแต่ว่าเขาบ่เซ็นหับแล้วก็อย่า
เขียนพ่อบ้าน
อ๋อ
พ่อบ้านเขาก็เอาคืนซะ
น่ะเขียนซื่อๆแหละเขียนแล้วเจ้าบ่มีพี่น้องรับเด้
เออ
อืมๆๆ
เจ้า
เขาก็เขาก็ถือมาไว้อืมมันเขียนน่ะ
คิดว่าอั่น
แม่นอยู่เจ้าอั่นวางเงินวางคำมื้อนั้นน่ะแม่นอยู่เจ้าวางเงิน40ล้านมื้ออันถ่ายลงในคลิปน่ะ
อืม
ของในเจ้าก็ว่ามักว่าฮักมาเอาลูกหลานแล้วก็เอาแล้วก็แต่ง
แล้วเจ้าแต่งเอาเนาะข้อยบ่ได้ตัวต้มอะนะ
อืม
เจ้าพอใจเนาะ
เออเจ้าพอใจแต่งคันว่าข้อยตัวต้มเงิน40ล้านน่ะมาให้ข้อยน่ะมาแล้วบ่ได้บ่มีผู้เอาแล้วน่ะเออแม่น
เราก็เอาเราก็ได้
อืม
อยู่นำกันจนเป็นเดือน
คือเอ่อเห็นในช็อตอันในคลิปที่ว่าทางเพิ่นส่งดูชิดลงคือว่า80ล้านบ่มื้อทำอิฐน่ะ
บ่มื้อนั้นได้
แล้วผากมาตืมเอ่อ 20ล้านเป็น100ล้านคือว่าสิ
40 ล้าน แม่นๆแต่แต่ก่อนนั้นเลาฝากมาให้ข้อยซื้องัวซื้อหยังไว้นั่นเลาฝากมาให้
ครับ สี่สองพันบ่
อ๋อภาคภาคมาชุดก่อนท่านได้เกิดงานนี่
พันหนึ่ง พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
เอ
ให้ข้อยไป
อ
แบบว่าแบบเตรียมงานนะ
หาซื้องัวซื้อหยังเตรียมงานไว้
อืม อืมๆบัดแล้วมาฮอดมื้อ
บัด
มื้องานนี่ก็เลยเอามาอีก
บัดมื้อเลามาฮอดอีกนี่ก็เลามาวางอีก20ล้าน
อืมเป็น 40
เออเป็น 40 ล้าน
แล้วบัดมื้องานอีก 40
แล้วแล้วมื้องานอีก40ล้าน
อ๋อก็เลยเว้าว่าเป็น80ล้าน
เออเป็น80ล้าน
แต่อันบัดแล้วจังโอนมาเติมอีกนำหลัง
แม่นบัดเลาเมืออยู่บ้านแล้วเลาโอนมาบัดนี้
อืม
แล้วเมือบ้านเราแล้ว 2-3 เดือนนั่นเราหาเงินได้แล้วเราโอน
เราหาก็โอนมาเอานี่น่ะ
โอ้บ่แม่นอันว่า80ล้านบาทเดียวโลดน่ะเนาะ
มา บ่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 
เพราะว่าแค่ว่าเพราะว่าเรา
สามเทื่อให้
มันคลิปมันเป็นคลิปสั้นเด้ที่เราส่งออกไปน่ะ
อ๋อ
มันเป็นคลิปสั้นน่ะมันว่า
บ่แม่น
อ่าคือว่าอัน80ล้านหั้นนะ
เงินอันอยู่ในหันนั่นข้อยซื้องัวนั่นสามโตวซื้อหมูตัวหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไก่ผูกขอกผูกแขนเหล้ายาปลาแป้ง เงินคันคอก็ข้อยใส่
อืม
อยู่ในหันเบิดแล้วบ่ต้องจกบ่ต้องเสียหยังจักอย่างมีแต่ข้อยโอน
คันบ้านคันบ้านเฮานี่โหบ่ได้ได้เด้คันแบบนี้
บ่แล้วคันบ้านข้อยข้อยขอลูกไผ่ข้อยนั่น
ทำบ่เป็นบ้าน
อืมข้อยขอลูกไผ่ข้อยยังร้อยล้านคำบะช่องบาทงัวช่องโตวควายตัวหนึ่ง
อืม
มีแต่ทางผู้ชายเสียเบิด เขาหับแต่เงินหั่น
แม่นอยู่อยู่บ้านเราก็แบบนั้นแหละเออ
แม่นอันนั้นบ้านเฮาอันนี้ข้อยให้ความสะดวกเราอะนะ
อืมๆ
ร้อยล้านหักมันยังอยู่นำข้อยเบิด เงินที่นอกที่นั่งเฒ่าแก่ เงินอัน คันคอ เงินผากเคยไม่หยังกัดอยู่นะหันเบิด
เรียกว่าได้หรือบ่จัก
อืม
เบิดอยู่สิบปลายล้านนะแต่ให้เท่าให้แก่ให้นะก็ได้นะ
เราต้อง เอามากินแล้ว
ข้อยก็บ่ได้เหลือเหลือเพียงแล้วงานแล้วหยังแล้วก็เหลือบ่ได้หลายดอก เหลือเงินช่องชำล้านข้อยก็ปันให้อันป้าทางนั้นแน่
เออ
ปันให้ป้าทางนี้แน่ป้าน้องแดงอะเด้
อ๋อมันปะเอื้อน้องทางนี้แล้วก็เอื้อน้องทางทางพุ่นก็ปันคือกัน
แม่น แม่น ข้อยผู้จัดงานก็บ่ได้เหลือหยัง
อ๋อ
ข้อยเฮ็ดเบิดนะข้อยบ่ได้ใช้นะ
พอได้ค่าบ่พริกเป็นนัว
อืมๆโอ้ยจัดงานแบบนี้มันเบิดอยู่แล้ว
ขอบ่เป็นหนี้
เบิดนั่นแหละ
แม่นบ่ได้ว่า
เออว่าอ่า
หมูมากินเฮาเนาะ
มันอันมันบ่แม่นแต่ว่าแบบเงินคะลองแบบผงโป๊ะโลด
เออ
แม่น
อ่าแบบส่วนคะลองในเรื่องส่วนของงานเนี่ยต่างหากแบบนี้มันมันบ่แม่นแบบนี้
บ่แม่นมันอยู่ในหันเบิดอยู่ในเงินร้อยล้านน่ะเบิด
มันอยู่ในหั้นเบิด
บ่คือบ้านบ้านเฮาเขาว่าเขาดอง50ล้านงัวพร้อมช่างพร้อมบ่ได้เขาเอานำเจ้าเนาะ
อืม มีงัวมี
เอาตัง
มีงัวมีคำ
นั่นบ่ได้เกี่ยวกับเงินคะลองเนาะ
บ่ได้เกี่ยวได้ตอนนั้น
แม่นอันนี้ไปซื้อเองเบิด
อ่า มันมันบ่เกี่ยวกับเงินคะลอง
ก็เห็นว่าลูกไผ่เขาบ่ดองครูนี่25ล้าน
บ้านเราน่ะ อืม
โทษเงินคืออยู่ต่างหากอันคำต่างหากงัวก็ต่างหากงัวตายควายเป็นอีกเขาว่าตอนนั้น
อืม
เราเว้าบ่ถูกแท้เราเว้า
อืม
มาอันน่ะข่มเหาะข่มเหงมาคุมให้เว้าในนั้นในนี้บ่มีไผคุมเราดอก หลานอยากไปไสก็ไปบ่เคยว่าถูกบังคับ ว่าบ่ให้ไปไสหั้นนี่
จนโทรคุยกันเบิดแล้วกับข้าวกับเปล่าหญ้าตอนนี้ก็ว่าเจ้าเจ้าอยากเอาเมื่อก็เอาเมื่อให้เจ้าน่ะมาเว้าเอา
แม่น ไปห้ามตามใจหลานหลานมีความสุขในไสก็ให้เราไปอยู่
เออ
แต่ว่าสิให้ข้อยปล่อยไปเรื่อง
บ่เขาคือทางพุ่นเขาเขาบ่เอาอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือทางเขาบ่ยะ
ขว้างเขวข้อยก็บ่กล้าปล่อย แม
เออเขาบ่เอาแต่
่น
แต่แต่ก็แต่อันทำบิดเว้าง่ายๆซะว่าคุยกันก็แต่ทำบิดเขาก็ว่าเขาบ่รับ
พุ่นแล้ว ขนาด คอยว่าจะให้เลี้ยงเอาเอางัวเลี้ยงเอาลูกมันเขายังบ่รับ
เนาะ
เขายังบ่เอา
คอยว่าเลี้ยงนะแม่งัวน่ะมันอยู่พี่ก็เลี้ยงเอาลูกมัน
อืม
ข่อยน่ะมันมีหลายโตแล้วข่อยหั่นว่า
อืม
ข่อยบ่อยากเอามือเขาก็ยังบ่เอา
แม่นๆ
เขาคือว่าหั้นแหละลางเทื่อ FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะว่าเป็น
แม่น
เป็นคนร้ายในสายตาเขานั่นนะก็บ่ติเพิ่นดอกก็อย่าเพิ่นเว้าไปโลดเฮาเฮาบ่ได้
เรามั่นใจในตัวเราเองนี่แหละมั่นใจในตัวเราเองเราบ่ได้นั่นก็
แม่น มั่นใจในตัวเองบ่เคยว่า บ่เคยว่าต้องการหยังนำหลานมีแต่ความฮักแพงอีกอย่างก็คือข้อยเคยเว้าข้อยบ่มีลูกผู้หญิงข้อยฮักข้อยแพงเลาอยากให้เลามาอยู่เป็นหมู่เป็นคู่
นั่นแหละ
เป็นลูกเป็นหลาน
มีผู้เบิ่งผู้แยงก็ดีแหล้วอันคือนางแดงนี่ก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้
แม่นมีผู้ปากผู้เว้าเรือนข้อยน่ะมีแต่ผู้ชาย
เป็นนึ่งข้าวนึ่งน้ำก็แทบสิบ่สุกเลยนึ่งข้าวก็
แม่น
ไม่บ่เป็นซ้ำ
แล้วก็เป็นห่วงหลายแนวหั้นแหล้ว
หนึ่งเข้าบ่โชคเลยกันให้หนึ่งเข้ามื้อนั้น
อืม
คือตุ
จะเข้าไปใช่แล้วเพิ่นหนึ่งเข้า
คือแต่ข้อยเบิ่งมาน่ะข้อยเบิ่งมาตั้งแต่หลายปีแล้วไดตั้งแต่พ่อเลายังเลยข้อยเบิ่งแต่นี่22ปีแหละจนแต่นางแดงบ่ทันเกิด
เอาแต่ไผบ่ฮู้
ไผบ่ฮู้อึดข้าวอยากปลาก็มีแต่มาเอานำเรือนทุข้อยนี่
มีแต่เราแล้วมาเอา
คำเข้าบ่คุ้มก็แม่นเทียมเอาพี่เนาะ
มาเอาอยู่พี่ แม่แม่จอนนี่ยังได้มาเอาข้าวนำข้อยมื้อมา
อืม
อาจารย์ก็มาเอากัน
แต่เอาแต่เอากับแม่จอนนี่ได
สองเทื่อสามเทื่อ
สามเทื่อได้เรามาเอาข้าว
เออ
อ๋อ
เออ
อืมเราขึ้นรถถีบมาบ่มีเงินใช้เราก็มาขอนำหลาน
อืม
มีแต่ตุข้อยได้เอามาคันเราบ่มาก็มื้อส่งให้ลูกข้อยมื้อส่งให้บางเทื่อบ่แม่นว่าบ่บ่บ่ได้อั่นแม่นว่าเราเสียแล้วข้อยสิโผล่มาได้เบิ่ง
แสนสองถุงพอบ่
อืม
กันมาแต่หลายปีแล้ว อันแม่น้องแดงเสียนี่ก็ข้อยได้แจกข้าวแจกน้ำหาแต่กี้ข้อยแจกข้าวไปแม่จอนนี่ก็เรามาเอาเงินนำข้อยได้ไปขอไปแต่งได้
เออ
มีแต่ข้อยได้ขอให้แต่งให้ได้
อืมๆ
หากข้อยบ่ได้ไปหากเงินข้อยไป เรามาเอาพ่อน้องแดงเรามาเอา
จนว่าอั่นเฮ็ด
บ่แม่นดอกว่าเบิ่งว่าเลี้ยงนางแดงอหลีอหลอนั่นบ่แม่นเลี้ยงแบบยามขาดเคินแล้วมาหากันลูกหลาน
โอ้งานงานงานแต่งงานแต่งเพิ่นหากะแต่งงุ่มก่อนปีสิเสียนี่บ่จักบ่
เราบ่ได้บอก
เราอั่นเราแต่งเดือนสี่เนาะมื้อกินดอกนี่ แต่ขอนะขอแต่ก่อนหัน
ขอเอากันแต่เหิงเนาะเอาเพราะว่าเราเห็นในคลิปในอัน
แม่น เอากันแต่เฮิงแล้วบัด
มือแต่งน่ะเราบ่ได้บอก
เออเห็นในคลิปในช่องว่าเท่ตอนนั้น
เรามาเอาเงินมือนั่นนั่นเรามาเอาเงินมือผูกแขนนั่นเราบ่ได้บอก
ว่าจนว่าเอ้าเพิ่นยังบ่ได้แต่งงานบ่แต่กี้คือว่า
เรามาเอาเงินมือ เอาเงินมาผูกแขนน่ะ
เอาเงินมือผูกแขนเราว่าเราบ่ได้ว่าได้ว่าแต่งดองเรา
เอ อ อืม
แล้วก็เอาเงินให้เราแล้วมือผูกแขนไปแล้ว
หลานเอาเงินให้ให้เงิน 2,500ข้อยก็บ่มีข้อยว่า
อืม
เอาเงินมา
ก็เลย
เออ
ผูกแขนเขาให้มาเอาเงินผูกแขนแล้วอ่ะ
อืมเรา
ได้เงินแล้วก็มาฟิกแนวให้
เราเว้าบ่เป็นเราบ่จักเว้าบัดบัด
อืมๆๆ
บัดเมื่อแล้วแม่เฒ่าเราว่าเอ้ากูบอกบักจิตน่ะเมื่ออันบอกบักจิตเมื่ออันบอกชูมาผูกแขนมากินดองชูได้จังบ่มาเอ้าเจ้าก็คนดีก็บ่บอกแต่งเมื่อเนาะยายข้อยว่า
บอกมาผูกแขนหากอ่า
เออ บอกให้มาเล่าพี่น้องทั้งพี่
เออหากหากบ่เว้าว่าเมื่อกินดอกกินดอง
บ่แล้วมันแล้วบ่เว้า
อื ม
เราบ่เว้าเรามา
บ่มีเงินผูกแขนเขาเราเว้าว่าสิได้
เราขี่รถถีบมาได้
เราบ่ได้เว้าได้ว่าเราสิผูกแขนเราเองน่ะ
เออ
อืมบ่มีเงินผูกแขนเขา
เออ
บ่มีเงินผูกแขนเขา
เราอะ ขอในเงิน ขอน้ำลานขอ
ขอเงิน
ขอให้
ตัวมีก็ให้ล่ะตัวบ่
อืม
2,500
มีก็อย่าล่ะเว้า
อืมๆแล้วก็บ่ได้ไปเล่าคนอื่นอีก
บ่
บ่บ่ไปเล่าอีกพี่น้องอยู่บ้านนี่บ่ไปเล่า
เออ
แล้ว
เรามาเรามาเราบ่เคยไปไสนอกแต่ในเฮือนนี่
แล้วคนซื่อๆนั้นคนคือน้องแดงนี่นะเราเว้าก็บ่เป็นนะ
แม่นๆๆถ้าเว้าง่ายๆว่าท่อบวชท่อหยังอยู่ลนแหละ
แม่น
ก็เลยเป็นหั้นเป็นนี่เนาะเป็นทิศเป็นจานคือเพิ่นเว้าเนาะ
แบบ คล้ายๆกับ คล้ายๆว่าอาจารย์บ่เคยหั้นแหละ
เออ
คือเพิ่นเว้าหั้นแหละ เราบ่รู้จักหยัง
เรามาหั่นเราบ่เคยไปไสเราไม่ได้มาแหวะชุมข่อยนี้
อืม อืม
มีแต่มาหาลูกหาหลานนี่แหละอดข้าวอยากปลาบ่มีมักพริกแป้งนัวกินก็มา
มานี่ ก็เฮือนแม่เราหันเราไปบ่อนเราเคยอยู่หั่น
เมื่อเป็นพวงเมื่อแล้วในเขารถถีบน่ะมักพริกผู้นั้นเอาให้ผู้นี้เอาให้ของบ้านปลูกมักพริก
อืม
เบิ่งกันแต่ใดมา
มีแต่ว่า อ่ามื้อนี้ก็เนาะมีแต่ว่าอยากให้ทางอันผู้อันโทรไปเว้านั่นออกมาชี้แจงเนาะ
เออ
ว่ามันเป็นหยังเป็นหยังแน่ก็
แม่น เจ้าขัดข้องหยัง
ให้ แม่นออกมาอธิบาย ออกคลิปโลดเออบ่ต้องไปเว้ากันในนั้นในนี้
แม่น
เออโทรหา
สิไปเว้าเฮ็ดหยังลับๆ
อา
โทรหา
ล่อๆ
แม่น
โตชิดอย่าให้โตชิดแล้วมาช่อยน้องแดงมื้อนะ
เจ้าสิย้านหยัง
อืม
บ่อยากให้อยู่อยู่นี่ก็สิเกี่ยวกันไปชังว่า
เนาะ
เออก็บ่ได้ไปอยู่
เอออยากได้เอาเมือก็มาเว้าเอามาลมกัน
บ่ได้ไปอยู่นำ
บ่เอาเมื่อเมื่อก็บ่ได้ดอกบ่อันบ่มีผู้เบิ่งอีก
ดีๆ แม่น
เมื่อก็ตามเรานั่นเพราะว่ามันบ่มีผู้รับแล้วอยู่พุ่น
บ่มีแหละ
บ่มีแหละคือทางเขาป้า
คันเขาห้ามน่ะ
เซ็นเซ็นก็เซ็นให้แหละเนาะเพิ่นก็ใบ
พวกป้าบุญก็เลาก็อันนั้นน่ะแม่น
เขาห้ามน่ะเขาห้ามแต่แรกพู้นแล้ว
ยกย้ายก็ยกย้ายมาแล้ว
เออเขาบ่รับบ่แม่นหยังดอกมันยากแน่บ่มีผู้รับนี่แหละ
อืม
เราก็สิห้ามสิห่วงหยังอันเมื่อแฮ่งเต็กคำว่าบ่มีผู้เบิ่งน่ะจักหน่อยหมู่แฮ่งสิว่าโอ้ทิ่มอีกแฮ่งเต็ก
ทิ่มละทิ่มหลานอีกเนาะ
แม่น
จะได้ก็มัน
เออคำว่าเอื้อน้องเขาอ่าคือ เขาอันบ่ยะบ่หยังคำว่าเราอยากมาเอาอะดีคือจุมเจ้าเว้าน่ะมาเฮ็ดใบเฮ็ดหยังเอานี่เออ
อืม
เฮ็ดใบยกย้ายเมื่อยมันก็มันก็บ่ได้ยุ่งยากบ่ได้นะ
แม่น อ่าจั่งสิกล้าปลดปล่อย
บ่ยาก
เออ
แบบซั้นน่ะ
เฮ็ดให้มันถูกต้องคือข้อยเอามานี่นะ
แม่นแม่นถูกต้องให้
คัน
ผู้หลักผู้ใหญ่อ่ารับรู้แล้วก็ครอบผีครอบสาง
แม่น ถึงถึงนางแดงสิอยากอยากเมือหรืออยากมาก็ข้อยก็คันเอื้อน้องบ่มอบให้ทางนั้นข้อยก็บ่กล้าเอามาคือกัน
แม่น
บ่ถูกต้องข้อยก็บ่เอามาอย่ามาแล้วย้านมันยากคือสิแล้ววุ่นวายมันมันเป็น
โดยๆมีแต่ว่าประมาณนี้นะซะเนาะนะมีแต่ว่านั่นโดยอ่าประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะว่านั่นก็ให้
บ่ดีในสายตาผู้อื่น
FC อ่าคอมเมนต์แนวสิ่งที่ดีๆแหน่เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่ามันนั่นเฉพาะน้องแดงนี่แต่ว่าเราเมื่ออยู่พุ่นก็คันบ่มีผู้เบิ่งผู้แยงนี่คือสิบ่อยู่บ่ได้พี่น้องคือสิบ่รอดความต้องมีผู้เบิ่งอ่าเพราะว่าเราก็คนแบบบ่เต็มร้อยปานใดแล้วก็ทางเอื้อน้องทางนั้นน่ะปัญหาคือว่าทางเอื้อน้องทางนั้นเพิ่นบ่รับตอนนี้น่ะอ่าคือทางอาญานี่แม่นอยู่อ่าฝากเงินฝากคำมาสมมุติว่าแต่เราบ่ได้มาอยู่พี่โดยตรง เรามาบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะนอกจากเราต้องแล่นใบให้มันถูกต้องอ่าตามกฎหมายระเบียบบ้านเราเนาะ อ่าต้องคิดเบิ่งหั้นแหละพี่น้องอะเนาะมีหยังก็อยากให้เว้ากันตรงๆเด้อพี่น้องเนาะอ่าคนผู้เพิ่นโทรหาหรือว่าเพิ่นอ่ารู้เรื่องรู้ราวของทางนี้พี่น้องอะเนาะจั่งใดก็ผิดพลาดต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง